มาครับ วันนี้จะมาปอกทุเรียนครับ ลองดูครับ ปอกไม่ค่อยเป็นครับ จะสวยเปล่าไม่รู้ อ้าว ถึงเนื้อพอดีครับ ไม่ใช่มืออาชีพครับ แต่พอได้ครับ ได้กินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย พาว นี่ พาวคือบักแตงโมซะบ่ โอ้ จึ๊บ นี่ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว หนึ่งซี่ครับ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอ้ my god เห็นไหมครับ ทำงี้ครับ ไปยังสี่แล้ว สี่แล้ว สี่วะ แล้วก็ยะจั่งสี่วะ ช้าแต่ชัวร์ครับ
สวยไหม
ความสวยไม่ต้องถามหา
สวยมาก
พี่น้อง แงะออก โอ้ my god.
โอ้ย เนื้อดี
โอ้ my god. นี่ครับ โอ้ เป็นอยู่ ผ่าเป็นอยู่ ผ่าเป็นอยู่ ง้าออกมาครับ ง้าออกมา นี่ครับ ง้าออกมาครับ โอ้ ได้อยู่ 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 ได้อยู่พี่น้อง โอ้ พาได้กินอยู่ครับ พาได้กินอยู่ จ้า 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 แค่นี้ก็เด้อ โอเคครับ นี่ครับ ฝีมือการผ่าทุเรียนครับ นี่ พอได้อยู่ นี่ พอลูกเดียว โอเค